สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูง่ายๆมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือตีนไก่ทอดกรอบค่ะ หรือว่าตีนไก่ขาไก่เนี่ยค่ะ ชุบแป้งทอดนะคะ กรอบๆก็อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ
เริ่มจากล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ สัก 2-3 น้ำค่ะ เกลือเรียบร้อยนะคะ เราก็นำมาต้มค่ะ ใส่น้ำไปพอท่วมนะคะ ดับกลิ่นด้วยกระเทียมบุบค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วนำมาต้มนะคะ ความเปื่อยก็ตามชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ขาไก่ของป้าก็เปื่อยใช้ได้แล้วนะคะ ป้าจะใช้ไม่หมดนะคะ จะใช้ประมาณสัก ป้าจะใช้ประมาณสัก8ขาพอค่ะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำไปทอดค่ะ พักขาไก่ของเรามาจนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งนะคะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ ก็ประมาณ1ถ้วยนะคะ ป้าจะปรุงเพิ่มเติมนะคะ พริกไทยป่นค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำเย็นค่ะ ใครชอบกรอบๆก็ใส่โซดาไปได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ผสมแป้งของเราให้เนียนนะคะ เป็นนมข้นหวานแบบนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ใส่ขาไก่ลงไปค่ะ ก็นำไปทอดได้เลยนะคะ ชอบแป้งมากแป้งน้อยก็ตามชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ก่อนที่เราจะทอด น้ำมันร้อนเราก็ใส่ขาไก่ลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ ทอดไปให้เหลืองกรอบนะคะ ตอนนี้ป้าใช้เป็นไฟกลางค่ะ หลังจากที่น้ำมันร้อนๆนะคะ พอใส่ไก่ไปน้ำมันเดือดขึ้นมาก็จะเป็นไฟกลางค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองสุกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ พอสีเหลืองทองแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นได้เลยค่ะ ตีนไก่ชุบแป้งทอดของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆค่ะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ จริงๆแล้วก็ปรุงกันได้ตามชอบเลยค่ะ จะทานกับน้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มไก่ก็ได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ